Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
ป้อนเลยนะพี่
ป้อนป้อนหน่อยป้อนข้าวเหนียวหน่อย
ไม่ป้อนข้าวเหนียวหนูเลยนะ
โอ้โหลูกพี่นั่งอยู่ได้ยังไงเนี่ย
โอ้
<laughs>
โหไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้โหตายเลย
ชนแต่แก้วอย่างเดียวเลยนะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ทำกินอิ่มแล้วก็ไม่ไม่รอไอ้นี่คนอื่นเลย
เอามามาคำ
ทำไมพี่ทอมใส่หมูน้อย
หมูร้านพี่ข้าวเหนียวอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอคะ
มากเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงไม่ได้พูดเล่นนะ
ไหนกินให้ดูหน่อย
กินให้ดูหน่อย
นี่นั่นแหละ
โอ้โห
ว้าว
เริ่มมากเลย
นิ่มมากเลย
เยี่ยมเยี่ยมทำมือไง
เยี่ยมเยี่ยม
ยัมมี่ยัมมี่
yummy ภาษาอังกฤษ yummy yummy อร่อยอร่อย yummy
ขอบคุณค่ะ
yummy มากเลย
กินด้วยกันก็ได้นะคะ
มากินด้วยกันก็ได้นะคะ
คิดตังค์
เขาแห้งอย่างเนี้ย
น้องข้าวหอมและพี่ของเขาค่ะ เขาชื่อพี่อะไรคะ
พี่หมูพี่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 ข้าวเหนียว
อ๋อเขาชื่อพี่ข้าวเหนียว
แล้วหนูว่าข้าวอะไร
หนูข้าวอะไรคะ
ข้าวหอมกันสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ข้าวเหนียวสวยเหมือนกันไหมคะ
สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันค่ะหน้าเหมือนกันเลยไหมคะ
หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันเลยค่ะ
หน้าเหมือนน้องข้าวหอมเลย
หน้าเหมือนน้องข้าวหอมเลย
หน้าเหมือนกันตรงไหน
ตัวเท่ากันไหมคะ
ตัวเท่ากัน
วันนี้น้องข้าวหอมมาช่วยพี่ข้าวเหนียวทำงานใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรบ้างคะวันนี้
ขายของ
ขายของใช่ไหม
ร้านอะไรคะ
ขายลำโพง
ชื่อ
ร้านอะไรคะลูก
ร้านธันเดอร์โฮม
ลำโพงพี่ข้าวเหนียวลดได้ไหมคะ ลดไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวขาดทุนพี่ข้าวเหนียวไม่กั้นไว้เว้ยหนูหนูกั้นไงท้องตึ้มเนี่ย
แล้วข้าวหอมแนะนำร้านอีกที
บอกสวัสดีพี่ๆหน่อย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มีแต่คนรอดูข้าวหอมนะเนี่ย